ทำงานกันเหนื่อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมหาเวลาไปพักผ่อนกันด้วยนะครับ กับเจ้าตัวตะเกียงไฟแบบวิทยุของ Makita นั่นเองนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับพักผ่อนสำหรับสายช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเข้าป่าแคมปิ้งหรือว่าพักผ่อนตามไซต์งาน ก็เป็นอีกหนึ่ง item สำหรับแฟน Makita นะที่ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับ กับเจ้าตะเกียงวิทยุ DMR ศูนย์ห้าเจ็ด ตัวนี้เลย สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้เราก็มาอยู่กับตัวเจ้าตะเกียงวิทยุของ Makita รุ่น DMR ศูนย์ห้าเจ็ด กันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นอกจากจะให้ความสว่างในยามกลางคืนแล้วนะ ก็ยังสามารถให้ความบันเทิงได้ด้วยวิทยุ หรือจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นกัน ซึ่งตัวที่เรามารีวิวให้ชมวันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นสีเขียว หรือว่าสี Olive Green นั่นเอง อย่างแรกเลยก็คือตัวเจ้าตะเกียงตัวนี้ก็ใช้งานเป็นแบตเตอรี่นะครับขนาด สิบแปด โวลต์ของ Makita นะหรือว่าเป็น แอล เอ็กซ์ ทีนั่นเอง ซึ่งถ้าเราซื้อเป็นกล่องกระดาษก็จะได้เป็นตัวเปล่าเฉยๆนะ ต้องซื้อแบตแยกอีกต่างหาก ซึ่งภายในกล่องเขาก็จะได้ในเรื่องของตัวตะเกียงแบบนี้มาให้นะครับ กับตัวสายคล้องมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวสายคล้องของเขาก็เอาไว้ใช้งานได้อเนกประสงค์ที่ดีมากๆ มันสามารถคล้องแขวนไว้แบบแนวตะเกียงแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็สามารถแขวนเป็นแนวไฟฉายแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของโหมดไฟมาช่วยด้วยนะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ใส่แบตเตอรี่ก่อน อย่างที่เห็นนะ ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว control พร้อมกับตัวหน้าจอนะครับที่เป็นดิจิตอลแบบนี้ แต่เรามาดูในส่วนของตัวไฟกันก่อน ในสวิตช์ของไฟก็อยู่ทางด้านหลังหรือว่าอีกด้านหนึ่งของตัววิทยุนั่นเองนะครับ ก็จะมีสามปุ่มอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโหมด หรือว่าตัวสวิตช์เปิดปิดไฟตัวตะเกียงนั่นเอง ปุ่มแรกครับก็คือปุ่ม power นั่นเองง่ายๆเลยกดหนึ่งครั้ง ไฟก็จะค่อยๆสว่างขึ้นมาแบบนี้ มันจะไม่ได้สว่างวาบทีเดียวเนาะ เป็นการดีไซน์ที่สวยหรูมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถปรับในเรื่องของตัวแสงสีได้สามสีด้วยกัน อย่างตัวนี้จะเป็นสี Daylight Light เนาะ ก็คือสีขาวนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็คือปุ่มด้านซ้ายตรงนี้นะ ปุ๊บ ก็จะเป็นสีที่อมเหลืองขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นสีแบบ Neutral Light นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปุ๊บ ก็จะเป็นแสงสีเหลืองละอ่า เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นสี warm light ก็ช่วยได้ดีใครที่ใช้แสงสีขาวแล้วมันแสบตา ก็สามารถเปลี่ยนในเรื่องของตัวแสงสีได้นะครับ ความสว่างตัวนี้ให้มาสองระดับนะครับ ก็คือสามารถปรับได้โดยการกดปุ่มทางด้านขวาตรงนี้เลย เห็นไหม สว่างขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ ลูเมน กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะ drop แสงลงมาหน่อย ก็จะให้ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ลูเมน ส่วนความสว่างจะได้ประมาณไหน เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะก็อันนี้คือเป็นตัวแสงสี warm light เนาะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีกันดู ปึ๊บ อันนี้คือสีขาว นี่คือสีกลางๆแล้วอมเหลืองหน่อย นี่คือสี warm light อ่ะความสว่างก็ได้ประมาณนี้เลยก็ถือว่าไม่ได้สว่างมากแล้วก็ไม่ได้แบบแสง drop เกินไปก็ถือว่าเป็นความสว่างที่ใช้งานได้กำลังดีเลยกับตัวตะเกียงตัวหนึ่งอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของความสว่างนะถ้าเกิดว่าผม drop ลงไปปุ๊บอ่านี่คือแสงที่ drop ลงมาหน่อยนะครับจะอยู่ประมาณนี้เลย เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของความสว่างของไฟนะและนอกจากนั้นนะครับตัวนี้ก็ยังมีฟังก์ชันการใช้งานของตัวไฟมาให้ทั้งหมดสี่ฟังก์ชันด้วยกันก็คือเราสามารถเปลี่ยนโหมดหรือว่าฟังก์ชันได้โดยการกดปุ่ม power นั่นเองนะครับคืออย่างตัวนี้เนาะเป็นไฟตะเกียงแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับกดอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบสองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับก็คือไฟทางด้านนี้จะ drop ลงไปแล้วก็คือจะดับลงไปเลย เห็นไหม นี่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟฉายนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็จะมีไฟ LED อยู่ทางด้านบนตรงนี้อีกดวงหนึ่ง เห็นไหมกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นไฟแบบกระพริบนั่นเองนะครับก็คือไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟของความช่วยเหลือนั่นเองนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาที่เดิมสามร้อยหกสิบองศาถือว่าเจ๋งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปิดโหมดไฟก็กดค้างไว้ ประมาณนี้เลยส่วนในเรื่องของระยะเวลาการใช้งานของตัวไฟนะครับตัวนี้ให้การใช้งานของตัวไฟตะเกียงก็คือไฟตรงนี้ ได้นานสูงสุดอยู่ที่สิบหกชั่วโมงส่วนตัวไฟฉายนะครับก็คือไฟตรง นี้นะครับก็ให้ความสว่างได้นานสุดสามสิบชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าให้ความสว่างได้ทั้งคืนอ่ะเปิดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับถึงเจ็ดโมงเช้าได้แบบสบายๆเลยนะครับกับระยะเวลาการใช้งานถึงสิบหกชั่วโมงกับแบตเตอรี่ขนาดห้าแอมป์นะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแอมป์อีกทีหนึ่งนะครับว่าเราใส่แอมป์ประมาณไหนแต่ถ้าห้าแอมป์ก็จะได้ประมาณนี้เลยในเรื่องของไฟก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องเสียงหรือว่าลำโพงในส่วนของตัวลำโพงหรือว่าเครื่องเสียงก็สามารถ control ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่ม power หนึ่งครั้งได้เลยนะครับ แค่นี้เองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุเนาะก็จะเป็น เอฟ เอ็ม นั่นเองนะครับ สามารถกดเลือกคลื่นได้นะครับโดยการกดปุ่มทางด้านซ้ายตรงนี้ เลือกได้สบายๆนะครับกดขึ้นลงซ้ายขวาแล้วแต่เราจะเลือกได้เลย หรือเราจะเลือกคลื่นที่เราบันทึกไว้ก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้สามารถบันทึกคลื่นที่เราฟังไว้บ่อยได้ถึงเก้าช่องด้วยกันนะครับโดยการกดหนึ่งครั้งแบบนี้เห็นไหม
แข็งแรงร่วมกับ
ประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถเลือกตั้งไว้ได้ว่าเราฟังช่องไหนบ่อยเนาะส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม volume นั่นเองนะกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งปุ่มโหมดตรงนี้ก็ใช้สำหรับเปิดในเรื่องของบลูทูธหรือว่าวิทยุนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันในเรื่องของบลูทูธเนาะก็กดอีกครั้งได้เลยนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ให้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มานะโอเคนะครับตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครหาบลูทูธไม่เจอนะครับก็สามารถกดปุ่ม pair ตรงนี้ได้เลยนะครับกดค้างไว้นะ ก็จะขึ้นให้เรานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้สุดเลยนะ สูงสุดอยู่ที่สี่สิบนะครับ ใครอยากรู้เสียงเป็นไงก็ลองใส่หูฟังดูนะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away.
อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของเสียงก็ให้เสียงมาที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของการฟังเพลงนะก็ให้เบสค่อนข้างที่จะโอเคเลยแต่ว่าไม่ถึงกับว่าสนั่นดังมากนะครับซึ่งก็ให้ความดังรอบทิศทางเลยสามร้อยหกสิบองศานะประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวเสียงหรือว่าตัวลำโพงที่เขาให้มาและนอกจากนี้นะครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเราก็ยังสามารถเป็น power bank ได้ในตัวอีกต่างหากก็คือเขาจะให้ช่อง ยู เอส บี มาให้หนึ่งช่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นขนาด ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์การใช้งานก็ต้องกดปุ่มเปิดสวิตช์ก่อนนะครับกดหนึ่งครั้งปุ๊บไฟเขียวออกแบบนี้นะครับก็ถึงจะชาร์จไฟเข้าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้นะครับก็กดปิดได้เลยก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเจ้าตะเกียงวิทยุของ MAKITA รุ่น DMR ศูนย์ห้าเจ็ด ก็ถือว่าให้ฟังก์ชันการใช้งานมาได้ครบจบมากๆเลยกับตะเกียงตัวหนึ่งที่มีความสามารถให้มาอย่างโดดเด่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของให้ความสว่าง หรืออยากจะฟังเพลงสบายๆก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งตัวนี้เขาสามารถเปิดได้ทั้งในรูปแบบของวิทยุและก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นั่นเอง หรือว่าจะเป็น power bank ในยามฉุกเฉินก็ยังได้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเจ๋งมากก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวตะเกียงตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ